เนี่ยนะครับเขาเรียกอะไรกูก็ไม่รู้นะครับ ชื่ออะไรกรมพัฒนาการนิคมเนี่ยอะไรทำนองนี้แหละเดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้แม่งชื่ออะไรเอาเป็นว่าไอ้กรมหนึ่งแล้วกัน เขาก็ไปแจ้งความ พอแจ้งความปุ๊บอินฟูปากกล้าที่ชื่อจอนนี่เขาก็มีทนายดัง เป็นทนายอินฟูมีทนงทนแนะอะไรต่างๆออกมาประกาศเลย ไอ้พวกนี้กลั่นแกล้งกู นะครับรังแกกูเลือกปฏิบัติกูทำเพื่อชาวบ้าน นะกูยอมโดนลื้ออยากลื้อก็ลื้อเลยนะครับมาแรงเลยครับ พอให้สัมภาษณ์เสร็จอย่างว่าละ เราเป็นอินฟูผู้ติดตามหลายล้านอ่ะ นะครับนะเราอินฟูระดับหลายล้านอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไปไงวันรุ่งขึ้นไปไงแจ้งความจับแม่งเลย เดินทางไปพร้อมกับทนายอินฟูชื่อดังจุกรู เมื่ออินฟูสายตำรวจกับอินฟูสายทนายเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี157เล่น157อธิบดีเลยครับ ทำแบบนี้มันกลั่นแกล้งกันนี่วะ นะจุกรู แจ้งความประกาศ นะกูยอมตายกูยอมเสียสละเพื่อชาวบ้าน นะครับนะ กลั่นแกล้งกันนี่ นะถ้ากูถูกลื้อก็ต้องลื้อหมดไปเลย400-500หลังคาเรือนชิบหายแล้วที่ชาวบ้านเห็นอินฟูคนนี้ไปแถลงข่าวอะไรต่างๆที่ปปช.หรืออะไรเนี่ยพร้อมกับทนายอินฟู2คน นะครับแจ้งความจับอธิบดีเจ้าหน้าที่อะไรที่ไปดำเนินคดีกับเขาเรื่องบุกรุกป่า นะครับ แกก็บอกว่าเนี่ยกลั่นแกล้งแกเลือกปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับเรียบร้อยเป็นข่าวดังนักข่าวงับข่าวเลยครับเพราะอะไรฮะ อินฟูคนนี้มันดังคนติดตามหลายล้านสำนักข่าวก็คาดหวังว่าถ้าเราทำข่าวมันก็เรตติ้งดีแน่นอนเพราะอะไรเพราะคนติดตามมันเยอะ เวลามันขยับเขยื้อน มันมี คำพูดคำจาปากแจ๋วทีไรปุ๊บไง โอ้ยขายได้ข่าวแบบนี้เรตติ้งดีนะครับสปอนเซอร์เข้า ทุกสำนักข่าวงับ เล่นข่าวเลยครับดังเลยคราวนี้ครับ นะครับ ประกาศเลยนะลื้อเลย มาลื้อของกูไปเลย กูยอม นะครับ นะไม่ต้องห่วงแล้วเขาลื้อแน่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นไงโอ้โหรายการดังครับถ่ายทอดสดกันโอ้โห ผมนั่งฟังแล้วเพลินเลยครับ ดูท่าทางงานนี้อธิบดีติดคุกแน่ข้าราชการไอ้พวกอะไรไอ้อะไรวะเนี่ย นี่เขาเรียกกันนิคมสร้างตนเองไงวะ กูก็เรียกไม่ค่อยถูกละเดี๋ยวก่อนนะกูแก่แล้ว นิคมสร้างตนเอง แล้วก็อะไรเดี๋ยวก่อนนะ นะกูก็ไม่รู้กูแก่แล้วให้อภัยกูเถอะ กรมพัฒนา นะครับนะครับ นะครับนี่ครับจอนนี่มือปราบร้องปปชปปท นะครับดำเนินคดีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหลังถูกแจ้งจับว่ารีสอร์ทที่อุบลลุกล้ำป่า นะครับนิคมลำโดมน้อยพร้อมทวงความเป็นธรรมให้ชาวบ้าน500ครัวเรือน นะครับ เป็นไงฮะ เนี่ยเราไปดูข่าวเก่าๆเนี่ย9 กรกฎาคม 68ที่ผ่านมาเนี่ยฮะโอ้โหดู ข่าวใหญ่ข่าวโตเลยอะผมดูแล้วแม่งงานนี้แม่งหนังสงครามแน่เลยสุดท้ายเนี่ยแม่งต้องมีการยึดปราสาทตาควายกันแน่โอ้ยดูเหมือนหนังสงครามครับแต่สุดท้ายแม่งกลายเป็นข่าวเศร้าวันนี้ ดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยพวงมาลัยขอขมาลาโทษกันชิบหายนะครับ นะเดินทางไปหารองเต่าก็พร้อมดอกไม้ธูปเทียนขอขมานะครับถ้าเป็นเพลงเขาบอก ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับ นะครับ รองเต่านี่แม่งส่ายหน้าเลย นะถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนพัดลมยังส่ายหน้า <laughs> รองเต่าแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมได้มาเขาบอกว่า <laughs> น้องจอนนี่ พี่มันเป็นตำรวจจริงๆ นะครับไม่ใช่ตำรวจอินฟูตำรวจอินฟูเนี่ยมันก็ต้องหาแสงหายอดวิวยอดไลค์หาอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ารองเต่าแกบอกว่า ผมไม่ใช่ตำรวจอินฟูนะครับผมเป็นตำรวจที่ มีหน้าที่ นะ มีหน้าที่อะไรครับบำบัดทุกข์บำรุงสุขมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดบังคับใช้กฎหมาย แกบอกว่าพัดลมยังส่ายหน้าแกหันอย่างนี้เลย ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามพยานหลักฐานที่ปรากฏไม่ใช่ว่าเอาดอกไม้เอาธูปเทียนพวงมาลัยมาขอเข้ามาแล้วจบ เขาก็ต้องดำเนินคดีไปกับใครล่ะครับรายงานข่าวเห็นบอกว่าจะเป็นเมียของคุณจอนนี่หรือเปล่า นะเกี่ยวกับเรื่องการบุกรุกป่าการก่อสร้างอะไรต่างๆนะฮะและไม่รู้ว่าจะลามมาถึง นะ พ่ออินฟู ที่มีผู้ติดตามหลายล้านแล้วก็เห็นวันก่อนไปยืนจับมือกับอินฟูอีกคนนึงที่มีผู้ติดตามหลายล้านเหมือนกัน นะซึ่งกำลังดังมากเลยคนนั้นน่ะก็ไม่เคยกลัวใครในประเทศนี้ ไปยืนจับมือกันอินฟูสองคนระหว่างอินฟูที่ชื่อจอห์นนี่เนี่ยอย่างน้อยๆก็5 ล้าน6 ล้านอีกคนหนึ่งคนตามเยอะนะโอ้โหยืนจับมือเลยคนนั้นก็ทั้งประเทศนี้ผมไม่เคยกลัวใครนะ ไม่เคยกลัวใครในประเทศนี้ ใครอยากจะรบกับผมรบเลยนะครับนะมาเลยท้ากันที่ไหนหน้าโรงพักนะครับอินฟูอีกคนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นใครก็จับมือกันอยู่นะครับ นะครับร่วมมือจับมือกอดคอกันเลย นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย นะครับเท่าที่ผมทราบจากแหล่งข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย นะไอ้กรมป่าไม้ไอ้อะไรกรมพัฒนาสังคมอะไรเนี่ยแหล่งข่าวใกล้ชิดอธิบดีก็ต้องดำเนินคดีไปอ่ะ ต่อหน้าก็ต้องยิ้มหวานกันไปก่อน นะเรื่องราวแม่งใหญ่โตขนาดนี้ นะพยานหลักฐานแม่งก็ชัดเจนขนาดนี้และการดำเนินคดีบุกรุกที่ป่าเนี่ยแม่งง่าย แม่งไม่ต้องไป หาพยานบุคคลพยานเอกสารอะไรหรอกชิบหายครับนะดาวเทียมยิงปังแผนที่ทหารแผนที่กระทรวงเกษตรแผนที่ กรมป่าไม้อะไรต่างสปก.แม่งยิงปังรู้เลยอ้าวชิบหายบุกรุกที่จบ เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับพยานหลักฐานแม่งชัดจะวิ่งจะเต้นอะไรก็ต่างลำบากนะใหญ่แค่ไหน นะกลับตัวกลับใจมันก็ยากอะนะนี่พี่เดพูดแบบตรงไปตรงมากูไม่เคยกลัวไอ้พวกอินฟูอะไรพวกนี้เลย นะทัวร์ลงทัวร์อะไรก็ช่างแม่งไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้อินฟูเนี่ยนับวันเนี่ยมันจะมีความกลางความกล้าอะไรต่างๆที่มันไม่เกรงกลัวอะไรเยอะมากตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ คนติดตามมันเยอะคนดูเยอะกดไลค์เยอะมันไม่ได้เกรงกลัวอะไร นะประเทศนี้มันพูดเลยผมไม่เคยกลัวใครมาเลยหน้าไหน นะ เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีบุกรุกป่าเนี่ยผมได้คุยกับ ตำรวจอัยการบางคนที่ผมรู้จัก ที่เป็น FC เขาบอกพี่เดคดีพวกนี้ดำเนินคดีไม่ยาก แม่งมีแผนที่ยิงดาวธงดาวเทียมแม่งรู้เลยตำแหน่งไหนนะบุกรุกที่ป่าอะไรต่างจบ นะครับจบ เจ้าสัว ไปทำสนามกอล์ฟน่ะ ขายกาแฟชื่อดังกศาลก็จำคุกไปแล้วเนี่ยที่เขาใหญ่ไปทำสนามกอล์ฟ คือมันง่ายอ่ะยิงดาวธงดาวเทียมก็มี มันหลอกไม่ได้ไง จะโกหกสตรอเบอรี่อะไรไม่ได้เพราะมันชัดเพราะฉะนั้นพอดูแล้วแม่งเขตป่าไม้ก็เกมแล้วจบแล้ว เรียบร้อยครับเจ้าทนายชื่อดังนะมีคนติดตามอีก5 ล้าน10 ล้านมารวมกันนะผู้ติดตามเยอะดังมากอะไรแม่งช่วยอะไรไม่ได้ นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับ คดีบุกรุกป่าเนี่ย นะครับเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมที่กระบี่ก็ศาลจำคุก ก็แบบนี้แหละครับไปบุกรุกป่าไปอะไรเนี่ยแต่ว่ารับสารภาพศาลรอการลงโทษ นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคดีที่คนดังๆโดนมันจำคุกหมดไม่มีรอดนะครับไม่ว่าคุณจะมีผู้ติดตามเยอะแค่ไหนกดไลค์เป็นแสน ผู้ติดตาม5 ล้าน10 ล้านไม่รอดแล้วครับบรรดาอินฟูทั้งหลาย นะครับนะหลักฐานมันชัด แล้วความผิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วศาลจำคุกอย่างเดียวถ้าไม่รับสารภาพ นะครับแล้วถ้าเกิดไปทำป่าเสียหายเนี่ยแม่งต้องชดใช้ทางแพ่งอีกนะ ไปทำลายสภาพป่าชดใช้ด้วยขนาดสส ผู้หญิงเนี่ย นะที่จังหวัดราชบุรีก็พ้นจากความเป็นสส อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยเป็นสสแถวราชบุรีไอ้นะพ้นจากความเป็นสสถ้าไปเกี่ยวข้องกับที่หลวงเนี่ย มันอาถรรพ์ ตายทุกรายสสผู้หญิงท่านหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อท่านเลยนะก็โดนไปอ่ะ นะผิดจริยธรรมร้ายแรงเพราะอะไร นะครับบ้านมีไม่อยู่ดันไปอยู่บนภูเขาบนป่านะครับมันชัดเจนอยู่แล้ว เราจะซื้อที่ซื้อทางพี่เดเนี่ยพูดทุกวันแหกปากจนปากจะไปถึงรูหูแล้วว่าที่ดินไหนไม่มีโฉนด อย่าไปสทร อย่าไปสารแหนซื้อมาเรารู้อยู่แก่ใจที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือซื้อที่ดินซึ่งไม่มีสิทธิ์ ที่ดินอะไรแล้วแต่ถ้าไม่มีโฉนดเนี่ยมันคือที่หลวง คำพิพากษาศาลฎีกาเยอะแยะ เพราะฉะนั้นใครฟังรายการพี่เดเนี่ยต้องฉลาดกินแต่ข้าวหญ้าไม่ต้องกิน หญ้าหงหญ้าหวานอย่าไปเชื่อคนง่ายพี่เดนี่ไม่สนใจทัวร์ลงหรอกนะผมกล้าวิพากษ์วิจารณ์ไอ้อินฟูดังๆทั้งหลายอ่ะพลาดเมื่อไหร่ก็ร่วง นะทุกวันนี้ไอ้พวกกลางๆเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจอะไรเพราะมันถือว่าผู้ติดตามเยอะเงินบริจาคก็เยอะมันไม่แคร์มันคิดว่ามันแน่ไง นะนักการเมืองก็อยู่ข้างหลัง วันข้างหน้ากูก็วางแล้วเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวก็ไปเล่นการเมืองเป็นรัฐมนตรีแน่ฝันหวานแล้วมันไอ้พวกนี้ นะครับนะ หว่านพืชแล้วก็หวังผลก็แค่นั้นแหละแรกๆก็ช่วยเหลือประชาชนตอนหลังแม่งก็ช่วยเหลือตัวเองแล้ว นะครับเนี่ยก็เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นคดีของคุณจอนนี่เนี่ยพยานหลักฐานมันก็ค่อนข้างชัดเรื่องการบุกรุกป่ามันชัด นะครับ นะพอมันชัดเขาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไปแต่ ถามว่าคุณจอนนี่เขามีโอกาสในการต่อสู้คดีมีครับ นะครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาในชั้นนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เขาถูกแจ้งข้อหาเนี่ยอาจจะเป็นเมียเขาหรือตัวเขาก็ว่ากันไป ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเขาก็สามารถจะต่อสู้ฮะหนึ่ง ขาดเจตนากระทำการไปโดยสุจริต นะครับก็ว่ากันไปแต่จะมีใครเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะจะมีใครเชื่อหรือเปล่าไม่รู้อะ ขาดเจตนาสุจริตถ้าฟังได้ก็ไม่ต้องรับผิด ข้อสองสำคัญผิดในข้อเท็จจริง นะสำคัญผิดกับ ขาดเจตนามันต่างกัน นะขาดเจตนาคือไม่รู้ข้อเท็จจริงสำคัญผิดเข้าใจไปเอง สำคัญผิดคือเข้าใจไปเองว่า มันน่าจะทำรีสอร์ทได้เพราะเห็นคนอื่นเขาทำก็ทำบ้างเขาเรียกว่าเข้าใจผิดต่อไป นะก็น่าจะมีแค่สองอย่างมั้ง นอกจากนั้นไม่รู้จะสู้อะไรแล้ว นะครับเนี่ยก็ว่าเนี่ยนะ ขาดเจตนาไม่รู้ นะไม่รู้ ว่าเรากำลังบุกรุกที่ป่าไม้สำคัญผิดเข้าใจไปเอง นะครับเข้าใจไปเองถึงแม้มัน จะเป็นป่าไม้แต่เราเข้าใจไปเองอ่ะเข้าใจโดยสุจริตก็สองอย่างเนี่ยสู้ นอกนั้นก็ไม่รู้จะสู้ยังไงเพราะว่าผมไปเปิดตำราดูคำพิพากษาแล้วแม่งสู้ยาก ยังไงไงก็เป็นกำลังใจให้อินฟูที่มีผู้ติดตามเกิน5 ล้าน นะครับแล้วก็ เป็นอินฟูฝีปากกล้า ผมไม่กลัวใครทำเพื่อประชาชนนะครับ นะครับเนี่ยครับเรายังเหลืออีกนะครับว่าไอ้อินฟูที่ปากดีท้าทาย ในโซเชียลยังเหลืออยู่ นะครับยังโพสต์ทุกวันอยู่ นะครับก็หวังว่าท่านจะเป็นคนดีทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับถ้าพลาดมาไหนท่านก็โดน นะครับเพราะฉะนั้น นะครับหลังจากนั้นก็ไปอัดคลิปขอโทษท่านนายกแพทองธาร อันนั้นก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพลาดเราพลั้งไปก็ขอโทษนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะอินฟูจอนนี่นะครับนะก็อัดคลิปขอโทษแพทองธารก็ว่ากันไป นะครับก็ จากมือปราบ ก็กลายเป็นมือกราบนะกราบทุกคนที่ล่วงเกิน แล้วก็กลายเป็นมืออ่อนครับจากมือปราบนะไหว้สวยรวยกระเช้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ ดูไว้ตัวอย่างนะครับอินฟูนะครับ มีผู้ติดตามเยอะๆกดไลค์ทีละเป็นแสนเราก็คิดว่าบางครั้งเราคิดว่าเราเป็นเทวดาไป ใครจะวิจารณ์แม่งเอาไปแขวนหมด อินฟูที่มี คนกดไลค์เป็นแสนนะพอวิจารณ์มันปุ๊บมันเอาไปแขวนเลย นะครับนะ วิจารณ์นู่นวิจารณ์นี่มันแขวนหมดมันถือว่าอะไรมันใหญ่ คนกดกูเป็นแสนเป็นล้านมึงเป็นใครคลิปกูดูคนดูคลิปกูครั้งละเป็นล้าน นะ อย่านะแม้กระทั่งจะ วิพากษ์วิจารณ์อะไรกูนะทัวร์ลงนะแคปมาแล้วก็ไปโพสต์แล้วก็ไปแขวนให้ FC ด่า นะครับนะแบบนี้ก็มีอินฟูประเภทนี้ก็ยังคิดว่ากูนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ก็ดูคดีคุณจอนนี่ไว้นะครับบรรดาอินฟูใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่หลายคนนะวิจารณ์ไม่ได้นะครับพอแตะต้องปุ๊บแม่งแคปไปแขวนแล้วให้ FC ด่า สำนักข่าวบางแห่งยังบอกเลยไม่กล้าพูดถึงมันนะถ้าพูดถึงมันนี่มันไปไงทัวร์ลงเลย วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้คนกลัวไปหมด นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังสบายๆสไตล์วันหยุด นะครับผมก็พูดนะส่วนคุณจอนนี่จะผิดหรือถูกรอศาลตัดสิน เข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจทุกคน ที่ทำความดี นะกำลังใจทุกคนให้กับอินฟูที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ให้มีสติไว้ ถ้าเรามีแผล ถ้าเราไม่ขาวจริงไม่สะอาดนะอย่าไปวิจารณ์พวกนักการเมืองหรือวิจารณ์ใครอะอย่างผมเนี่ยผมไม่มีอะไรครับ อย่างมากผมก็โดนคดีหมิ่นประมาทร้องเรียนมัญญาติทนายอะไร ก็ว่ากันไปตามกติกาแต่ไม่มีเรื่องประเภทที่ว่าทำอะไรผิดกฎหมายบุกรุกป่า นะรับหวยเถื่อนเป็นหน้าเสือตำรวจ นะรับเก็บค่าคุ้มครอง แรงงานต่อต่างด้าวบุหรี่เถื่อนค้ายาเสพติดพี่เดไม่มีครับ นะครับผมก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กับคุณสนธิมาถ้าผมไปทำอะไรผิดกฎหมายสนธิแม่งเล่นกูตายแล้วสนธิอย่างมากก็ไปร้องเรียนมัญญาติแล้วก็อะไรเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทก็มีแค่นั้นนะ ของผมไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่สันหลังหวะ ไม่ได้รับหวยเถื่อน ไม่ได้เป็นไอ้หน้าเสือตำรวจ รับเคลียร์บ่อนรับเคลียร์เว็บพนัน นะครับแรงงานต่างด้าวอะไรต่างๆของผิดกฎหมายบุหรี่เถื่อนบุหรี่ไฟฟ้าผับสถานบริการธุรกิจสีเทาอะไรของผมไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วิจารณ์รัฐบาลนายกเนี่ยผมซัดทุกวัน ทักษิณซัดเต็มที่ในฐานะที่เราแหละเป็นประชาชนเสียภาษี อะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลเนี่ย <coughs> ไปหาเสียงหรือหลอกลวงประชาชนแล้วทำไม่ได้นะผมซัดทุกวัน ใครจะชอบไม่ชอบไม่ กูไม่สนใจเพราะว่าเราเป็นปากเป็นเสียง นะครับฝ่ายค้งฝ่ายค้านพูดจาไม่เข้าท่าเข้าทางผมก็ซัดอย่างเช่นสสพรรคประชาชน อยู่ดีๆไปวิจารณ์บอกทหารส้นตีนมั่งอะไรต่างๆบ้างเนี่ยอันนี้ผมก็บอกเลยเนี่ยเขาเรียกพูดไม่ผ่านสมอง นะครับเวลาจะพูดอะไรไม่ดูสถานการณ์เขากำลังสู้รบอยู่ดัน นะดันไปสทรไปสารแนไปด่าเขาว่าเป็นทหารส้นตีนความจริงไม่มีมีแต่ความเท็จอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้สมควรด่า